รับออเดอร์เค้กดึงเงินมา หนึ่งแสนบาท จะทำยังไงให้ confirm ว่า หนึ่งแสนไปครบถ้วน ทำแบบนี้เลยค่ะ เรียงแถวละ สิบ สิบ แถว สิบ ใบ สิบ แถว จากนั้นนะคะ ก็ตั้งคลิปวิดีโอไว้เลย ทำม้วนให้เห็นเลยค่ะว่าเราม้วนไปครบทุกอย่างแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้มีปัญหานะคะ เวลาที่ลูกค้าเอาเงินไปแล้วไม่ครบ หรือว่ามีปัญหาในการดึงเงิน เราก็ยังมีคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ ไว้ให้ลูกค้าดู และก็เพื่อความรอบคอบในการเช็คเงินแต่ละใบด้วยค่ะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ก้อนเงินหนึ่งก้อนนะคะ วัดไซส์ให้ได้ขนาดตามกล่องที่เราทำเอาไว้นะคะ เงินใหญ่เท่าไหนกล่องก็ใหญ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเค้กก็ต้องใหญ่ตามด้วยนะคะ ก้อนนี้จะเป็นการทำเค้กดึงเงินทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นนะคะ เราจะเช็คก่อนนะว่าดึงออกไหม ถ้าดึงไม่ออกต้องทำใหม่นะ พอดึงออกแล้วนะคะ เราก็ม้วนกลับเข้าไปใหม่ แล้วก็แพ็คกล่องให้เรียบร้อยเลย